จิตใจของผู้ปฏิบัติธรรม ในบางครั้ง มันอ่อนเพลียไปหมดในจิตใจหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่อยากจะลุกจะนั่งจะเดิน มีความที่มันเครียด อันนี้ นั่นแหละ ถ้าเรา ไปตามมัน มันหยุดไม่นั่งอย่างนี้ มันก็ได้เรื่องอะไร มันดักอยู่งั้น ที่มันรู้สึกว่า อ่อนเพลียและเหี่ยใจ เหมือนหมดไม่มีเรี่ยวมีแรง มันแต่งขึ้นได้ทั้งนั้นเลย <coughs> มันแต่งขึ้นจากภายใน จากกองเลือดกองลม คือว่ามันมีทุกวิถีทางกิเลส ที่มันจะ สกัดกั้นเรา ไม่ให้เดินไป พระนิพพาน มันคอยดักอยู่ทุกแห่ง เพราะว่า เรา จะคิดอะไรขึ้น กิเลสก็รู้ทั้งนั้น จะคิดยังไง มันรู้ทั้งนั้น เพราะมันอยู่ที่จิต พอนึกคิดอะไรกันมาเราขาดสติไปตามสิ่งที่คิด มันได้ความ มันดักเลย ดังนั้นที่ว่าให้มีสติ ไม่ให้มันเอานึกคิดในเรื่องใดๆที่ไม่เป็นสาระหรือที่ไม่ ที่เราจะต้องมีธุระมีกิจจะต้องคิด แนว แล้วก็อันนี้แหละที่เป็นผู้เบา เป็นผู้ไม่ต้องแบก การหนัก เราแบกของ จะเป็นของอะไรก็ตาม บนบ่าบนไหล่ถอไว้หนักมันก็ รับน้ำหนักได้หลายกิโลตามที่กำลังมันจะรับได้ แต่พอวางแล้วมันก็เบา แต่หนักไอ้กิเลสที่มันหนัก มันแน่นไปหมด มันหนักใจหนักกายที่ทำให้อ่อนให้เพลียระหยโรยแรงทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อยากจะ ลุกจะ นั่ง อยากจะนอนด้วย นี่สำคัญ แล้วผู้ที่ไม่คุ้นเคยในการที่ลุกขึ้นนั่งตอนตีสี่ตีห้า ตีสามตีสี่ นี่อย่าง ลุกขึ้นมานั่งก็ บางทีก็ฟุบหลับตรงนั้นแหละ นี่ไม่เข้มแข็ง ของพอนั้นต่อสู้กันมันไม่ใช่วันสองวัน ที่ลุกขึ้นตอนตีสี่ พอมาก่อนทำวัดเช้า อาจารย์ก็ทำวัดตีสี่นะ <coughs> ยัง พอทำวัดเสร็จก็จะนั่ง ของนี้แหละแหม มันจะนอนท่าเดียว มันว่านอนอยู่ด้วย แต่ก็ต้องฝืนสู้กับมันไม่นอน หลายวิธี ที่แก้ว่าความง่วงหรือนอนไม่พอ ให้มันกลางวัน 4-5 ชั่วโมง กลางคืนนอนกลางวันชดเชยอย่าง ลุก ขึ้นมา5 โมงเย็น เดินไปสองน้ำ แต่ไม่อยากไปที่มันเหนื่อย มันหมดแรง แล้วมันมึนมันงงมันซึมไปหมด แล้ว ไอ้ที่ว่านอนชดเชยมาก พอ1 ทุ่มทำวัด พอลงมือทำวัด หลับ ขณะ ทำวัดอยู่นั่นแหละ หลับก็งก ไปว่าอ๋อ มันยิ่งง่วงแรงขึ้นไป กว่า ที่เรานอนน้อย นะ <coughs> นะเพราะว่า ไอ้การพักผ่อนของร่างกายของผู้ปฏิบัติธรรมนี่ มันไม่เหมือน ปุถุชน ปุถุชนนั้น เวลาที่มันหลับจะหลับแล้วก็มีความกังวลใจ นึกเรื่องนั้นเรื่องนี้ยิ่งกลางวันมีเรื่องต่างๆยุ่งเรื่องเก็บมาไว้ตรงนั้นแหละตรงที่จะหลับ หลับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็คิดคิดแล้วก็ ง่วงหลับไปหลับไปคิด การหลับนั้น ไม่หลับดับไม่จริง ทีนี้ผู้ปฏิบัติธรรมนะเวลาหลับ ที่ว่าไม่มีขวัญ เพราะมันหลับสนิท ทุกส่วน วิญญาณดับหมดทั้งนั้น เห็นมีผู้ถามมาตรงนั้นว่าเวลาหลับจิตถึงนิพพานไหม ไม่รู้แล้วมันรู้หรือเปล่าล่ะ ถ้าถาม จิตของคนที่หลับแล้วมันรู้หรือเปล่า ไม่รู้ แล้วจะนิพพานอะไรมันไม่รู้ มันต้องรู้อยู่ถึงจะนิพพานได้ ก็เลย การที่ เรา รู้จักสิ่งเบ็ดเตล็ดเหล่านี้ล่ะ รู้จักสิ่งที่เราจะเอามันออก อย่าเอามันไว้ เพราะว่า ในภาษาธรรมะก็มีอยู่คำว่าโกสัจจะ คือความเกียจคร้าน อันนี้สำคัญ มันอยู่ในจรณะด้วย โภชเนมัตตัญญุตา กินอาหารแต่ พอควร ไม่มากไม่น้อย โภชเนมัตตัญญุตา จากริยานุโยค มันประกอบความเพียร ไม่เห็นแก่นอนมากนัก อยู่ในจานะ ไอ้ต่างๆคำสั่งสอนของเรานี้อยู่ทุกแง่ทุกมุม แต่หลวงพ่อนะ ไปจับตรงนั้นตรงนี้มันตรงกับตัวเราแล้วเราต้องแก้ทั้งหมด ถ้าเราเป็นอย่างนั้น มันตรงกันข้ามจากที่พระพุทธเจ้าสอนก็ต้องแก้ ให้เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้า ท่านปฏิบัติ เราต้องอย่างนี้ การที่เรารู้จัก แก้ตัวเรา ในสิ่งที่บกพร่อง นั่นแหละเป็นโอกาสเป็นทาง ที่เราจะ ไปได้เข้าได้เข้าถึง ไอ้การที่ กำหนดจิตเหมือนวิปัสสนาโดยมากเรื่องนี้อันตรายมากกำหนดจิต กำหนดจิตก็คือนึก อย่างนั้นอย่างนี้คิดอย่างนั้นอย่างนี้นึกแล้วก็คิดกำหนดจิต เมื่อกำหนดจิต อะไรวันนี้อ่านอะไร นิพพิทายานญาณที่เก้า พยายาม ให้เห็นว่ามันดับสนิท ให้จิตน้อม ไปทางพระนิพพาน ไปงั้น นิพพิทายานแน่ ตัวน้อมตัวนึกตัวน้อมก็คือภวตัณหา อยากเข้าพระนิพพาน มันภวตัณหา วันนี้ก็มีคนมาถามกัน ทำไมนั่งแล้วมันไม่ ตั้งจักที ก็บอกมันอยากให้ตั้งใช่ไหมอยากติดตั้งใช่ไหมมันอยากเรื่อยๆเออนั่นแหละมันไม่ตั้งหรอก แล้วอยากเห็นบอกอยากจะเห็นที่เหมือนกับว่าเห็นกัน อยากเห็นใช่ไหมอยากเห็น ทำไปแล้วตายเปล่า ปัญหาทั้งเพศบอกว่า ไม่รู้ เด็กชุมพร นี่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยทุกคน บางครั้งที่ จิตที่มันดื้อ ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เป็นเอกคตาจิต ใจชักท้อแล้ว เวทนาทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ชักรวนเลย พอมันปวดจัดขึ้นนั้นอ้าว มันคิดออกเลยคิดไม่อยากนั่ง พักผ่อนก่อน เป็นหนีทุกข์ หนีทุกข์ไม่พบพระนิพพาน ท่านนะยังหลวงพ่อเคยบอกแล้วนะว่า ตอนที่มันทุกข์หนัก ไม่รู้จะทำยังไง ไปเล่าวิปัสสนาละก็แล้ว เอาฌานช่วยเต็มที่ก็แล้วมันยังไม่ดับ ก็เลยบอกว่า เมื่อแล้วไม่ดับก็ประชดมันเลย เอาขึ้นมา มีเท่าไหร่ขึ้นมา ขึ้นมาให้หมด เร่งเลย ก็บอกเลยกูไม่กลัวมึง กูไม่หนี ขึ้นมา ไม่นาน มันดับนะ มันกลัวจริงตัวจริง จำไว้เลย กลัวตัวจริง สัจจะ เป็นสัจจะบารมี ก็เป็นบารมีอันหนึ่งของพระพุทธเจ้า นี่ต้องมาใช้อย่างนั้นนะธรรมะ พอมันเกิดอะไรขึ้นมาต้องนึกตัวธรรมได้ว่า เราใช้อะไร พอเจ็บขึ้นมามากละวิปัสสนาไม่หาย ขันติ ที่มันเจ็บมันกรากกำกายกรากกำกายกายมันเจ็บ ก็ใช้ขันติอดทน และอดทนนี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้ว่า อดทนถ้าทนไม่ได้ก็หยุดเสียไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าอดทนเอาสู้เต็มที่ไม่ถอย เนี่ยหัดเป็นนักต่อสู้การเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ต้องดัด นิสัยสันดานของเราเสมอที่มันชอบอะไรเกลียดอะไร ต้องเอามันให้อยู่ให้หมด บางคนไอ้ที่ชอบอิจฉา ชอบมองร้าย คอยหาช่อง หาละ โทษผู้อื่นเพ่งโทษผู้อื่นอะไรเหล่านี้ เอาให้หมด ไม่ว่า แล้วก็มันเบาบางแหละ มันสำคัญที่ว่า ไอ้ที่เราทำตามมันเพราะเราไม่รู้นั่นมันก็ถ้าไม่รู้แล้วทำตามก็โมหะ ทีนี้การ จะมีวิชาจะมีปัญญาขึ้น ตั้งความจับธรรมที่บอก ที่แสดงให้ฟัง บอกว่าผ่านมายังไงสู้ยังไง ขนาดที่ ทวารหนักบานตะโรคออกมา เลือดสดๆออกมาโชกเลยชุ่ม ใจเหมือนกันมันนึกเหมือนกันแล้ว นั่งไม่ได้จะแล้วป่ะ จะทำยังไงนี่ แต่จิตยังอยู่ในสมาธิ ยังอยู่ในฌาน มันเป็นตัวมันบอกมาเองอะ ว่ามันออกนะ ยัดมันเข้าไปตามเดิมออกว่าร้องหนาๆ มันว่าอย่างนี้ ก็ออกมาอย่างนั้น เลือดเปื้อนคน หมด นั่งมันกันครบเวลาชั่วโมงกว่า ออก แล้วทางเจ้าก็สั่งยาสั่งอะไรมา ฉันมาทา ไม่หาย ไม่หายก็ไม่หายมันทีหลังเวลาจะนั่งเอาผ้าม้วนไว้ก่อน อัดไว้ที่ปากทวารไว้ก่อน มันก็ไม่ออกมา การอย่าง แล้วก็รักษาด้วยวิปัสสนา ยาอย่าง เสร็จ น้ำตาแทบร่วงก็ จะไม่หาย ไม่หายก็หยุดไม่เอา ไม่ทาไม่รักษานะ เนี่ยหลวงพ่อมันก็ทำอะไรอย่างนี้แหละ แล้วทำไมมันหายอ่ะ ก็วิปัสสนานั่นแหละ มันรู้ถ่วงขึ้นมาเมื่อไรมันรู้ มีอาการมาแล้วเมื่อนั้นบางสกุลเมื่อนั้น ไม่ใช่วันเดียว 6-7 ปี ถึงสำเร็จ แต่ว่าเรื่องของขันธ์ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดาแต่ว่าเราก็สู้ มันหายเรียกว่าสนิทแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ อย่างจะออกเป็นน้ำเหลืองน้ำใดไม่มีทั้งสิ้นนั้นเรียกว่าหายแล้ว การที่ต่อสู้กับทุกข์ การที่ไม่กลัวทุกข์ ไม่หนีทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งถูกต้อง อย่าลืมตัวตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้สุขตรัสรู้ทุกข์ แล้วเหตุ แล้วก็ดับทุกข์ได้โดยอะไร โดยเหตุรู้เหตุของมันที่ทุกข์มันเกิด เกิดเพราะอะไรเพราะตัณหาทั้งสาม พอมันเกิดมาแล้วตัณหาทั้งสามก็ขึ้น ถ้าทุกข์เกิดขึ้น ตัวภาวะวิภาวะตัณหาก็มาทันที อยู่นั่น ควรอยู่นั่น ไม่อยากให้มันทุกข์ไม่อยากให้มันปวดไม่อยากให้มันเจ็บ อยากให้มันหาย ไอ้ที่ไม่อยากให้มันเจ็บมันปวดเป็นภาวะวิภาวะตัณหา แค่นี้ตัวเดียวไม่พอ อยากให้มันหายเอาเป็นภาวะตัณหาเขาอีก คราวนี้ถ้าพอหายทุกข์ชอบใจเอากามตัณหากินอีก นี่แหละรู้ให้ดี ตัวเดียวนั่นแหละ เป็นได้ทั้งสามตัว ทุกที่เดียวทุกแห่งเดียว แต่ เมื่อมันเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปรูปหนึ่ง ทีแรกมันเจ็บ เราไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเจ็บเป็นวิภาวะตัณหา ทีนี้ เราทนเอาหรือวิปัสสนา เจ็บมันดับ เราอยากให้มันดับเป็นภวตัณหา พอมันดับจะนี่ มันสบายดี ในใจยิ้มนะ นั่นเป็นกามตัณหา รู้อย่างนี้ ตัณหาตัวเดียว มันหลายลักษณะหลายหน้ามันมีสามหน้า ตัณหาคือความทะยานอยาก ไอ้ตัวที่เถียงกันภาษาธรรมะนี่เข้าใจกับภาษาไทยมันจะเข้าใจอย่างภาษาไทยไม่ได้ เพราะไอ้ผู้แปล ก็แปลบาลีเป็นบาลีอยู่บ้าง ไม่ใช่เป็นแปลบาลีให้ตรงความหมายไทยแท้ๆมันมี ดูเดิมที่แปล บาลีเป็นบาลีก็อยู่ตรงนั้นน่ะ เฮีย ตัวไม่อยากวิภาวตนานั่น มันค้านทันที ว่า ไม่อยากทำไมเป็นตัณหาล่ะนี่ เอาบอกตรงนี้ไม่ใช่วันสองวัน ถามใครก็ไม่รู้เรื่องนะ ถามท่านอาจารย์ที่สอน แต่ก็ตอบไม่ได้ ไอ้ไม่อยากทำไมเป็นตัณหาล่ะอาจารย์ ถาม ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เป็นตรงไหนอ่ะ นี่เขาแปล แล้วก็ในเขาแปลว่า ความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ที่ภาวนา ทีนี้หลวงพ่อก็รู้ว่าที่มันเป็นตัณหาต้องมีตัวอยาก ถ้าแปลให้เป็นใจให้ตรงตัวเต็มตัวก็ไปอยากสิ่งที่ไม่อยากนั่น มันอยากในสิ่งที่เราไม่อยาก มันปวด เราอยากไม่ให้มันปวดนะ ต้องใส่ตัวเติมตัวอยากไว้หน้าตัว จึงจะได้ความ แล้วก็ถ้าที่หลวงพ่อรู้นะ การที่จะตรัสรู้ได้การถึงนิพพานได้ เพราะรู้จักตัววิภวตัณหา แน่นอน เพราะตัวนี้เป็นตัว ทุกคู่ปรับกับทุกข์โดยของนี้ เราตรัสรู้อะไรตรัสรู้ทุกข์ แล้วเราไม่รู้จักวิภวตัณหามันก็ไม่รู้ทุกข์ เหตุที่ทุกข์เกิดเพราะ วิภวตัณหา แต่ขันธ์ห้านั้นเป็นทุกข์ มัน ถ้าเราปล่อยมันเพราะมันเป็น เพราะมีขันธ์ห้า มีสังขารก็มีทุกข์ ถ้าปล่อยอย่างนี้เสีย ก็ไม่ต้องทำอะไรมันมันดับได้เรารู้อย่างนี้แต่ต้องอาศัยความอดทน ทีนี้เราจะต้องการให้มันดับ ก็ต้องอาศัยวิปัสสนา โดยละโดยบังสุกุล นั่นแหละเรียนวิภวตัณหานี้ ให้ละเอียดละออ หลวงพ่อรู้วันครั้งสุดท้าย เมื่อ เรียบร้อยสบายอ๋อไอ้ตัววิภวตัณหานี่เองสำคัญมาก เพราะ มันตัว ตรัสรู้ทีเดียวนี่ ถ้าจิตเป็นวิภวตัณหาตรัสรู้ไม่ได้ และกลัวทุกข์ตรัสรู้ไม่ได้ ใครกลัวทุกข์ตรัสรู้ไม่ได้ ใครนั่งแล้วหนีทุกข์ ถึงนิพพานไม่ได้ จบ